ครับวันนี้เรามาถึงระยองแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะเอารถตัวอันต้าโปรลงนะฮะซึ่งเราก็ทำเป็นรถ Food Truck ก็ ลูกค้าก็ให้เรามาส่งมอบที่ระยองกันเลยนะฮะ โอเคเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราก็จะรอลูกค้านะฮะมา รับส่งมอบก่อน ให้เรากดแล้วยกขึ้นก็ได้นะครับตัวล็อกเนี้ย กดแล้วยกขึ้นแล้วก็ทำการเปิดก็ธรรมดา ให้ทำการเปิดจากด้านหลังก่อน
อ๋อตัวล็อกดึงตัวล็อกดึง
ใช่ครับแล้วก็เปิดสตาร์ทท้าย จะได้เปิดง่ายหน่อย นะฮะ ก็สามารถที่จะเปิดคนเดียวได้ นะครับตัวล็อกก็อยู่ข้างในเหมือนเดิม นะครับดูตัวล็อกตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็จะล็อกไว้เพื่อเราจะเก็บของนะครับ แล้วก็ด้านข้างนี้ อันนี้จะเป็นแบบไม่มีรางตรงกลางซึ่ง ก็จะสะดวกลูกค้านะครับเวลาดึงออกก็ค่อยๆดึง นะครับขยับ อาจจะช่วงหน้าอาจจะฝืดนิดนึงนะครับแล้วก็อันนี้เป็นบาร์ที่ทำเพิ่มมานะครับ เนี่ยครับแค่นี้เองนะฮะแล้วก็ฝั่งนู้นก็เปิดเหมือนกัน ลองเปิดดูไหมครับ กด อันนี้ล็อกอันนี้ครับกดนิดนึงแล้วก็ค่อยๆขยับออก ครับแล้วก็ยก เกี่ยวขึ้นครับ ครับ ครับแล้วก็ปลดล็อก ได้ไหมครับ กดโอเคครับเดี๋ยวพอกดแล้วต้องเงย กดลงหรือกดขึ้นเพื่อให้เขาล็อกแล้วก็ เปิดขึ้น นะฮะแล้วก็แค่นี้ นะครับแล้วก็ตัวนั้นเป็นชุดอุปกรณ์เชื่อมต่อไฟสมมติว่าเราไปที่ที่เขามีไฟให้เราใช้เนี่ยเราก็เชื่อมต่อเขาจะมีปลั๊กตัวนี้มาให้นะฮะเป็นปลั๊กที่เอาไว้เชื่อมต่อไฟนะครับก็เนี่ยครับ10 เมตรเราก็เอาตัวเนี้ยไปเสียบเข้าแต่ถ้ายาวกว่านี้ก็ทำหัวต่อเอานะฮะก็เสียบไปปุ๊บเราก็สามารถที่จะเข้าเบรกเกอร์เปิดเบรกเกอร์แล้วก็เปิดไฟมีสวิตช์ให้เสียบซ้ายขวา
มีไฟ
นะฮะซึ่งจริงๆแล้วแนะนำว่าให้หาที่เสียบไฟจะประหยัดกว่าคือถ้าไม่มีเนี่ยก็จำเป็นต้องซื้อตัวเขาเรียกว่า power box power box จะเป็นแบบ power box จะเป็นแบตเตอรี่ที่เป็นสำรองไฟเพื่อเอาไว้ใช้ไฟบนรถนะครับแต่ว่าก็จะมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงนะฮะหรือก็จะใช้เป็นแก๊สก็เราก็จะเอาแก๊สไว้ใต้นี้นะฮะ นะครับก็ประมาณนี้ข้างบนก็ยังเก็บของได้อยู่ อาจจะเป็นไอตัวเก้าอี้ตัวเล็กที่เป็นพลาสติกอะครับแล้วก็วางแล้วก็ขึ้นได้ นะฮะ ครับ
อ๋อข้างบนนั้นสามารถใส่ของได้
ได้ครับ แล้วก็จะมีไฟตรงช่วงขายของแล้วไฟตรงนี้ให้2ดวง นะครับ ก็เวลาปิดนะครับ ผมอธิบายเวลาปิดนิดนึงเวลาปิดก็ให้ปลดตรงนี้ออกมาก่อนเลยนะครับ
อ๋อแค่ปลดเลยมันก็จะดันออก
ใช่ ใช่ครับ มันก็จะ นะครับ แล้วเราก็ปิดย้อนกลับ นะฮะเวลาปิดเนี่ยคือที่เราให้ปลดเพราะว่าเดี๋ยวลองดูฝั่งนู้นก็ได้ครับ เขาจะล็อก เวลาเรากดเนี่ยเราก็กระแทกลงนิดนึง
อ๋อเขาก็จะเข้าเองเลย
เห็นไหมครับ ใช่ใช่ไม่งั้นเราก็ต้องมานั่งล็อกอีกใช่ไหมฮะครับ ครับ
ติดแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ อาจจะต้องกดช่วยนิดนึงนะครับครับ ดึงเลยครับ
ต้อง
กดปุ่มแล้วดึงขึ้น แต่ต้องจอดรถทุกครั้งนะครับ สมมุติว่าเราจะขึ้นเนินขึ้นไม่ไหวเนี่ย
ค่ะ
เราต้องเข้าเกียร์ slow หรือว่าเวลาลงจากเนินแล้วเรากลัวเอ๊ะเบรกเราไม่อยู่ ให้เข้าเกียร์หนึ่งที่ผมบอกไปแล้วก็ใช้การบิดคันเร่งพอเราปล่อยคันเร่งปุ๊บเขาจะดึงหยุดเลย
ค่ะ
เดี๋ยวลองดูก็ได้นะครับ ว่ามันจะชะลอจริงไหมอันนี้คือเกียร์หนึ่ง
ค่ะ
อันนี้คือเกียร์ slow เกียร์ slow ไว้ขึ้นเขามันรถจะวิ่งช้าแต่กำลังจะเยอะ
ค่ะ
แต่ว่าเวลาออกตัวจะกระชากกว่าเมื่อกี้นะครับ
อ๋อแต่กระชากมากกว่า
เพื่อ ลองดูครับ แต่ว่าเวลาขับยาวๆปุ๊บจะช้าเลยนะครับ
อันนี้ต้องเข้าเกียร์ถ้าจะเราต้องเข้าเกียร์หนึ่ง
อันนี้ไม่ต้องแล้วครับ ไม่เป็นไรครับ ได้เลยครับครับ ครับ หนึ่งก็ได้ครับ แล้วก็ลองเดินหน้าดูครับ แล้วก็ปล่อยคันเร่ง พอเดินหน้าปุ๊บเราลองปล่อยคันเร่งดูนะครับ คือเร็วกว่านี้นิดนึง ไปเลยครับ เห็นไหมฮะเขาจะดึงไว้เลย คือเขาจะใช้เพื่อไว้เวลาลงจากภูเขาแล้วเราบรรทุกหนักๆอันนี้คือจุดเด่นเขานะครับ แต่ถ้าอันนี้เราก็แนะนำให้เป็นเกียร์สองปกติ มันจะไหลได้ นะครับทางก็เติมได้เต็มที่ประมาณ สัก50ปอนด์นะครับ ครับ อันนี้มัน58เนี่ยครับ
ค่ะ
ได้ถึง58ปอนด์เวลาเราเติมก็อยู่ในช่วงสักประมาณสัก45ถ้าเราบรรทุกหนักๆจริงๆก็ค่อยเพิ่มเอา
ค่ะ
ยางเป็นยางเรเดียลถ้ารั่วก็เข้าร้านให้เขาสามารถที่จะร้านยางทั่วไปได้เลยนะครับทำการปะได้ นะครับ